คลิปนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพแบบ Long Exposure ด้วยไฟ Nanlite Pavotube ทู กันค่ะ การถ่ายภาพแบบ Long Exposure คือการถ่ายภาพแบบเปิดม่านชัตเตอร์ให้นานกว่าปกติ เพื่อรับแสงเข้ามาที่เซ็นเซอร์กล้องได้นานขึ้น เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ในคลิปนี้จะใช้อุปกรณ์ไฟ Nanlite Pavotube ทู ไฟ แอล อี ดี Nanlite เอฟ เอส หกสิบ บี กล้อง ฟิลเตอร์ เอ็น ดี ฝาปิดเลนส์หรือแผ่นกระดาษสีดำ ขาตั้งกล้อง เราจะทำการตั้งค่ากล้อง โดยการปรับ speed ชัตเตอร์ให้เป็นชัตเตอร์ B ทำให้สามารถกำหนดเวลาการเปิดปิดแสงได้ตามต้องการ และตั้งค่า F ไว้ที่ แปดถึงสิบสาม ปรับ ไอ เอส โอ ต่ำสุดของกล้อง เพื่อลดปัญหาการเกิด grain ให้มากที่สุดนะคะ วิธีการถ่ายทำ ตอนถ่ายเราจะต้องกดชัตเตอร์ค้างเอาไว้จนกว่าจะถ่ายเสร็จเลยค่ะ และเราจะใช้ฝาปิดเลนส์หรือแผ่นกระดาษสีดำมาปิดหน้าเลนส์ค่ะ สามารถเปิดปิดหน้าเลนส์ได้ตามความต้องการ เมื่อเราจะวาดไฟ Nanlite PavoTube ทู ก็ให้เราทำการเปิดหน้าเลนส์ทิ้งเอาไว้ เมื่อวาดเสร็จแล้วให้ทำการปิดหน้าเลนส์เอาไว้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะวาดไฟเสร็จตามที่เราต้องการเลยค่ะ แต่ถ้าหากเราต้องการเปิดหน้านางแบบ ก็ให้ใช้ไฟ แอล อี ดี เพื่อเปิดหน้าแบบ หรือจะใช้แฟลชยิงแสงส่องตัวแบบก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพ Long Exposure ที่เป็นไฟเส้นสายสวยๆ ในแบบที่เราต้องการแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยให้คนรักการถ่ายภาพได้รับเทคนิคดีๆไปใช้กันนะคะ และถ้าหากสนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ COBMedia ได้เลยค่ะ